เป็นอะไร อ๋อ มาทำไมอายบ้านนาเงินน้องน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา หน้าไปกับหนุ่มเมืองโลกทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาลวง เจ็บในสวงพุ่มพวงหรือเปล่าคิดเที่ยวผ้าไทยไปเมื่อเดือนเก้า สักกล่าวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไรเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอา นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว น้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายวันช่างน่าสงสาร และดีกันละเอาโอ้ยจำเศร้าให้เราเอาใจตั้งแต่ทีไรใครก็รู้ดี ล้อเล่นนะฮะ เขาให้อยู่กันกี่โมงครับคอนเสิร์ตเนี้ย บ้า พี่ร้านนี้เปิดยังครับ ยังครับอ๋อคือรอการสร้างต่อเติมอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ อะไรนะ อ๋อเปิดแล้วแล้วร้านเปิดกี่โมงฮะ คุยกับเขา พี่ช่วยส่องไฟไปถึงเขาหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่เขามากระทืบผมแน่เลยพี่ ถามแค่นี้จะมากระทืบมัน ก็เลยไม่รู้เลยเปิดกี่โมงเปิดกี่โมงฮะYou can speak Thai? ตกลงไอ้พี่เขาคนไทยเหรอ อ๋อไม่เอาไม่พูด อะไรนะ ผมพูดภาษาอังกฤษได้นานแล้วผมไม่บอกเองอะ You know อะไรนะ ผมวันละพูดเหรอ อยากฟังเพลงอะไรกันอีกอะ อะไรนะ นี่ผมจะบอกความรู้สึกเอาแบบข้างในเลยนะ การมีคอนเสิร์ตแบบมินิคอนเสิร์ตแบบเนี้ย ผมรู้สึกดีนะแบบทุกๆครั้งที่ได้มาเล่นกันแต่พอเวลามันแบบเล่นบ่อยๆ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 ไปมองแบบน้องๆที่แบบมีมินิคอนเสิร์ตเยอะๆๆๆๆเบื่อกันบ้างไหม แล้วคิดว่าศิลปินเขาเบื่อป่ะ ไอ้เบื่อในที่นี้ไม่ใช่ว่าเบื่อหน้ากันไม่เบื่ออะไรเงี้ยคือแบบ เวลามาเล่นคอนเสิร์ตกันบางทีมันก็หมดมุกเหมือนกันนะ ไอ้ที่ต้องมาคอยเปลี่ยนเพลงกันบ่อยๆเขาว่าว้ายเพลงเก่าอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่อย่างอันนี้โอเคมันเว้นมาเป็นเดือนๆแล้วซึ่งแบบมีเวลาให้ผมมานั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างตอนทัวร์อัลบั้มก็ได้จะเห็นกันอยู่ รู้สคริปต์เพลงกันอะถูกไหม จบเพลงนี้ปุ๊บขึ้นเพลงนี้อะไรเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวเพลงต่อไปถึง อะไรเงี้ยใช่ป่ะ อะไรนะ ใช่ป่ะ เปล่าครับพ่อไม่มีอะไรครับผมมองเฉยๆไม่มีอะไรเลยครับมองเฉย อะไร ว่าจะเปิดเดี่ยวไมโครโฟนเหมือนกันว่ะ <laughs> แค่ยืนเฉยๆก็ขำไป <laughs> ดีนะ เนี่ยก็เป็นเพลงที่แบบว่าพยายามแบบขุดค้นขึ้นมาแล้วแบบบางทีเวลามันขึ้นมายืนบนเนี้ยสคริปต์มันก็ไม่รู้จะพูดอะไร ผมเลยอยากพยายามจะทำให้มันเหมือนแบบว่าเรานั่งคุยอยู่ที่บ้านแล้วผมก็มานั่งร้องเพลงให้ฟังกันอะไรเงี้ยจริงๆแบบอยากนั่งกับพื้นแล้วมานั่งร้องเพลงกัน ใช่ป่ะ แต่จริงแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วมันทำไม่ได้ ด้วยความที่แบบว่า ก็เสียตังค์กันมาใช่ป่ะล่ะ แต่ก็ นะ ครับ เหนื่อยไหม ผมว่าเหนื่อยป่ะล่ะพี่ เหรอ